มาซักไปเลือกเองนะเอาละครับผม เราจะไปไหว้ปู่อือลือ มาทางนี้อ้วน ทางไหน
ทางนู้นเลยค่ะ
เรือ <laughs> โอ้โห เรือมีกี่ลำเนี่ย <laughs> เอาครับ เราลงเรือลำเดียวกันแล้วก็เลยต้องไปให้สุด
สีดำเพิ่นว่าดิพารวย
จากถ้ำนาคาแล้วมาปู่อือลือ กับแก๊งสาวๆ กับชายโฉด โสดปะวะมึง
ชายโฉด
ชายโฉดโฉดว่ามึงอ่ะโฉดด้วยโฉด
ชายโฉด
โสดทุกวัน
โสดทุกวัน วันที่เมียอยู่ห่างๆกูจะโสดใช่ไหม <sighs> อิจฉาคนมีเมียเด้
เป็นไงพารวย
ลำไหนคะพี่
พารวย สีดำนี่บ่
คันไหนพารวยนี่เหรอ
ใช่เห็นไหมล่ะเรือก็ยังพารวยเลย
พารวยเรือพารวยอ่ะ ขึ้นเรือ ลำน้อย เอาขึ้น ไปได้หมด อุ๊ย
ระวังระวังระวัง
ท่าตรงนู้นนะสองร้อย <laughs> แต่ไกล
มาเป็นไงคนละ
ท่า บอบอไอ้ลำหนึ่งสองร้อยมันท่าเขาไง
อ๋อมันมึงก็ไม่พากูไปกูก็บอกว่าตรงไหนมันใกล้
ไกลๆ อ๋อ เออแล้ว
เคยมันขึ้นจากตรงนี้ไง
อ๋อเหรอ
เพราะตรงนี้นั่งเรือนาน
ท่าตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะสองร้อย มันท่าใกล้ท่าท่าบ้านเขาไง
ใช่
มันใกล้เป็นท่าของเขาไงไม่นี่ท่าส่วนกลางไง
อืม
ท่าตรงนั้นมันท่า
อ๋อมันมีหลายท่า
มันหลายท่าเรียงไปนะ หนุ่มสักลายแขนลายลายมังกรใช่ปะเนี่ย ใช่ปะ
อืม
<laughs> มัวจะทำเนี่ยแหละ
โอ้ยเหยียดขาเลยเด้ออีเพียเอ้ย ขา
ขาจังบ่
ปวดนะคะ
ขาจังขึ้นจากถ้ำนาคาป่า ไม่รู้ก็นึกว่ามึงเคยขึ้นนี้เลยติดใจตรงนี้กูก็ไม่รู้ทางหลังนี่เป็นสาลาย
จอก จอกจอกจอก
ฮะ
จอกเนี่ยสาลายนั่นแหละ
อ๋อจอกหูหนู กินได้บ่นอ
จอกหูหนู
กินได้บ่
บ่ได้
มันบรรยากาศ
กินได้กูว่ามันเหลือ
มันเป็นวัชพืชนะพี่แหม่ม
กินได้มันสิเหลือสี่ตี
ก็ไม่รู้แล้วก็เผื่อ
เพื่อไปทำประโยชน์เขาไปทำ
เผื่อทำประโยชน์อย่างอื่นได้ไง
เขาทำปุ๋ยทำอะไรอยู่
สัตว์กินได้ไหมหมูกินได้ไหมอะไรเงี้ย โอ้ทำไมเยอะอย่างเลยตอนมาตอนนู้นไม่เห็นเยอะเท่านี้เลยอ่ะ
มัน
หรือหรือว่าน้ำมันลง
บอมถ้ามันขึ้นถ้ามันอย่างว่าถ้าไม่กำจัดมันก็จะเพิ่มขึ้นขึ้นก็เหมือนผักตบนั่นแหละ ถ้าไม่ไม่ช่วยกัน
เฮ้ย ปกติมันมันมันไม่เยอะอย่างนี้
ก็ตตก่อนนะทำลายมันมั้งละเอ้ย
นี่เยอะเลยเขียวไปหมดเลยอ่ะ
ไม่มีแล้วนั้นเขาไม่มี
มองลงมาคิดว่าหญ้า
วิ่งขี่รถลงมา
โอ้
ขี่รถลงมาเลยใช่ไหม
เขาให้ลงมาทำแบบ ที่ใช้แทน
บรรยากาศครับผม เราเอาเล่นแต่มือถือแต่มีสัญญาณแล้วบนข้างบนก็มีสัญญาณอยู่ บรรยากาศ ตรงไม้ไปด้วยนะเว้ยดูได้ดูโทรศัพท์ไม่แหม่มวะ รูปน่ะ โอ้นั่งจะไหนก็จะเอ็นแบบนั้น เอ้านั่งก็เอ็นแล้ว
balance เด้อ balance เด้อเอีย
เวลามันมันไม่รู้หรอกลำใหญ่ปานนี้นะ บรรยากาศครับผมกว่าจะเข้าสู่ สู่ผ่านจอกแหนไปได้ครับเรือ
เรือใกล้พ้นแล้ว เขตแบ่งแดน แล้วเป็นน้ำแล้วเป็นน้ำแล้ว
น้ำมันหมด <laughs> นะครับไปแล้วครับเราจะไปไหว้ปู่อือลือ ขอบันดาล โชคลาภหน่อยถูกรางวัลที่หนึ่ง อ้าวโผล่แล้วตอนนี้ก็วิ่งเร็วตอนนี้ ป้า เออ
มันก็แบ่งมันก็ตีเข้ามาคืนเนาะ
เออบรรยากาศ เชื่อ
ถ้าเขาไม่ทำอะไรมันจะลาม
ใช่ มันลามอยู่แล้วล่ะ
ลามอะถ้าเขาไม่ทำอะไรมันจะลามมาหมดเลย เต็มอ่ะ
เต็มอ่ะ
บรรยากาศครับผมนั่งเรือ เกาะดอนโพแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบคนของเรา หกคน ของเขาเก็บคนลมคนขับ บรรยากาศนะครับเกาะดอนโพ ไหว้ปู่อือลือ แต่นี่น่าจะตรงนี้มากกว่าพ้นที่กูมาขึ้นเนี่ยเรือตรงเรือเนี่ยแหละ มันก็เลยรับปั๊บเดี๋ยวถึงตรงนี้ไง เนี่ยตรงนี้แหละ บรรยากาศเกาะดอนโพ ปู่อือลือครับ ใกล้ถึงแล้ว ลงไปเอาว่ายน้ำ
ถึง
<laughs> เออรู้อยู่ตอนนี้
จากประสบการณ์แล้ว
เนี่ยตรงนี้เนี่ยขึ้นตรงนี้เนี่ย น่าจะตรงนั้นแหละที่กูขึ้นมาทุกทีนี่แหละ ดอนนี้แหละ
โอ้ก็ใกล้ๆเองเขาตัดไปนู่น
เออมันก็ตัดขึ้นมานี่เลยไง
เจออยู่หลับเนาะไปแต่นอนเนาะ
อ๋อ
เสียงเรือไง
ลมเออลมโกกเอ
เสียงเรือมัน
อเย็น
กล่อม
จริงเหรอเสียงลมของ
ใช่บบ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 
ไม่ได้เสียงเรือหรอกตื่นตีห้าค่ะ
ตีสี่จ้า
ตีสามจ้า
เอาแต่ละคน อยู่บ้านไม่ไกลกันแล้วอุดรเอ้ยขอนแก่นเนี่ย <laughs> ชิปขึ้นอ้าว เจ้าเรือไปแล้ว
ยังไงเดี๋ยวเราจับให้เลย
ไปโอ้ไม่หรอก
ใจเย็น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 
ขึ้นได้ เอาขึ้นขึ้น
เดี๋ยวเขาจับให้ ครับผม
ขึ้นเลย
ลงเงียขึ้นไปก่อน
เออพ่อใหญ่พง
โทษนะครับ
โอ้
ครับ
เออ
บรรยากาศไป
นี่ตัวจ้ามาอยู่นะ
ครับถึงแล้วครับผม
โอ้ขากับสั่นๆก็
ขาสั้นๆขาแห่นๆ ไป
ครับผม
จำหน้าลุงพลไว้เด้อ
นี่เรือเราชื่อ พารวยโอ
พารวยเนี่ยพาเนี่ยพามารวยแล้วเห็นไหมเนี่ย แล้ววันนี้เราจะกลับไปเราก็รวย ใช่ไหมลุง <laughs> ครับ สามสาวทีสเกเอ้ยสี่สาว
มีเรือพาเมาไหมอ่ะ
สามสาว สู่เกาะดอนโพ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเอามีสัตว์ป่าอยู่บ่ สู่เกาะดอนโพ เอาเสียเงินเหรอ อืม
นี่มึงเดินเป๋เลยเป๋เลยเดินเป๋มาเลย
<laughs> ได้นั่งพักแล้วเดินเป๋เลยนะ
ผู้พิการเข้าฟรีเดินเป๋มา
อืม บรรยากาศ มาถึงแล้วนะเกาะดอนโพ เดินครับผม อ๋อเราชาวต่างชาติไม่ใช่เหรอเนี่ย บรรยากาศ ได้ลงทะเบียนไหม
อยากเป็นชาวต่างชาติเชิญเลยพี่สี่ร้อย
อยากเป็นเป็น <laughs> อยากเป็นชาวต่างชาติ
ไม่อยากเป็นคนสูงอายุตอนนี้ น้ำท่วมเลยตรงนี้ท่วมเลย
กูก็เคยมาตอนจังหวะน้ำท่วม บรรยากาศถึงแล้วครับผม
อร่อยจริง
แค่
หน้าฝนน้ำจะท่วมเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
น้ำแค่
น้ำท่วมรถไปเนี่ย
ใช่น้ำท่วมรถไป สวยจังเลย
บ้านเดียมโอ้ บ้านเดียมนี่อุดรนี่หว่า แอดบ้านเดียม
โอ้มีประจำ มีมีตลอด
บรรยากาศครับ อืม
เราจะ ด้วยปาฏิหาริย์ สำเร็จปาฏิหาริย์ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วย อ่าลำดับต่อไปขอพรส่วนตัวนะครับบอกชื่อนามสกุลที่อยู่อายุวันเดือนปีเกิดแล้วก็พรที่เราอยากจะได้นะ เน้นเรื่องเราจะได้ เราการการเราขอพรนี่คือเราขอให้สำเร็จภายในกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ เลยครับ
โอ้
มาด้านนี้นะครับ
ป้า
เจ้าภาพไปยืนที่หน้าองค์ดำองค์แรกนะครับ
เอาไปทางไหนอืม
ลกเส้นขาวนี่ครับปักทูปฝั่งนี้ครับ โอ้
เซตนี้มีใครเกิดวันเสาร์ไหมฮะ
ลกเส้นขาวออกซะ
พ่อปู่เลย
ที่เดินมา ถูกคนลุกเลย ของเราถ้าให้อาจารย์เดานะน่าจะได้ไปหาปู่ที่นครพนมด้วย
เพื่อนถือไปไหนแล้วล่ะ
ปู่พญาศรีสัตนคราชนะ
อ๋อเดี๋ยวเขาไปจับ
อาจารย์คนลุกขนพองเดินมา กลุ่มนี้มีอะไรพิเศษมากถ้าไม่มีคนเกิดวันเสาร์นะถ้ามีคนเกิดวันเสาร์เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไม่มีคนเกิดวันเสาร์นี่เป็นเรื่องพิเศษ ไม่แน่สิ่งที่เราจะขอ เราอาจจะดีใจไปได้เลยนะ
เดี๋ยวเรามาโปรยดอกไม้โปรยครับ
ดับเลยครับเออ หน้าเรา มันมีที่
นะเกิดอะไร
อ่ะขยับเข้าไปใกล้ๆองค์เจ้าปู่ขยับเข้าไป
อ่ะ
รอกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ ครับครบแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดเสียงสั่งให้ให้เราตั้งจิตตั้งใจดีๆ ขอน้อมอัญเชิญญาณบารมีขององค์เจ้าปู่อือลือนาคราชราชาได้โปรดเสด็จลงมาอำนวยอวยชัยในการเปิดทรัพย์เปิดดวง ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ลูกหลานปู่ทรัพย์ใดบุญใดที่เป็นของลูกหลานปู่ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติข้าพเจ้าขออำนาจญาณบารมีเจ้าปู่ได้โปรดเสด็จลงมาเปิดทรัพย์ในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นแก่ลูกหลานปู่ทุกคนทุกท่านพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะพุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิกิตังปิยังมะมะเงินทองไหลมาในจาริติเข้าของไหลมาในจาริติอำนาจวาสนาไหลมาในจาริติโชคลาภวาสนาไหลมาในจาริติเปิดด้วยนชาริติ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  สาธุนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอ่ะฝั่งนี้ก่อนฮะเข้ามา ลูกหลานปู่ท่านใดที่ได้เสียดวงดาวเรืองกลับไปบูชา กลับไปแล้วไม่ให้เจ็บไม่ให้จน ไม่ให้ต่ำกว่าคนไม่ให้จนกว่าใครเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยให้มีโชคมีชัยในการเดินทางทำธุรกิจการค้าการขายยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ใดๆก็ขอให้เกิดแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไปเบื้องหน้าทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ อย่าพับนะอย่าพับ อธิษฐานก่อนค่อยทำ วัตถุมงคลก็เลือกดูได้เด้อ ข้างหลังเปิ้ลจะเป็นบาร์โค้ด
พับ ใส่ในนั้นในในในนะครับผมดอกดาวเรืองใส่
เราผึ่งให้แห้งเนี่ยแล้วเอาผ้าสีแดงห่อเสร็จแล้วค่อย
ต้องสีแดงใช่ฮะ
ครับ ต้องเป็นสีแดงปูเรา
เก็บไว้ยังไงครับเก็บไว้บนหิ้งหรือว่าพกติดตัวหรือยังไง
อ่าใส่ในกระเป๋าสตุ้งสตางค์
กระเป๋าเครื่องสตางค์ต้องต้องเป็นผ้าสีแดงใช่ไหมครับผม
อ่า
ใช่ ปู่เราโดนสาปโดยนาคตระกูลกันหาโคตมะเป็นตระกูลสีดำ
ครับผม
นะ แต่ว่าสีที่ปู่ชอบคือสีแดงแล้วทำไมอาจารย์รู้
สีแดง
แม่อาจารย์อยู่บนเกาะเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบหลังคาเรือน
ครับผม
ที่นั่งกันอยู่ทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นพราหมณ์มาจากที่อื่นทั้งหมด ส่วนของอาจารย์เป็นคนที่นี่สิ่งไหนที่มันเหนือธรรมชาติสิ่งไหนที่เรามองแล้วผิดแปลก
โอ้แต่ อ๋อ
ไม่ใช่ นะอยู่ที่นี่ไม่มีพราหมณ์คนใดที่เก่งไปกว่าเรา
อืม
ไม่มีนะกลับไปแล้วได้อะไรขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นนะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะอาจารย์นี่ถ้ามีส่วนสำคัญก็ไม่เกิน ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ทำให้เราสำเร็จอันดับแรกที่ควรนึกถึงคือตัวเองคุณพ่อคุณแม่
ครับผม อืม
ที่ที่เรามา
ทำดีกับพ่อแม่ก็ได้ <laughs> ครับผม
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะพระเก่งขนาดไหนในโลกใบนี้ นะเราจะไปถวายเงินกี่หมื่นล้าน
อืม
ไม่เท่ากับพ่อแม่
อืมผมก็คิดแบบนั้นแหละ <laughs> ครับผมครับผม
ครับ พระองค์นี้เก่งที่สุดในโลกครับ ก่อนพระองค์ใดก็ไม่สู้ท่าน
อ่า เสร็จผม มาเถอะ
ไปตีของ
ฮะ
ตีของตีระฆัง
สิบความคิดเออ บรรยากาศ อุ้ยเจอตกใจหมด <laughs> บรรยากาศ อืม เดินทางกลับดีกว่า
เก้าใบสิบแปดใบ
<laughs> ไป ขอถูกสิบสองล้านก็พอซะ บรรยากาศอ่าไป <laughs> เรากลับละ ไปเจอกันทริปหน้าว่าจะไปไหน ชิวชิวชิวโป้บรรยากาศสวยบรรยากาศนั้น ก็ออกจากเกาะดอนโอ้ย บรรยากาศสวย ขาจังขาจังเหรอ
อ๋อมันแห้งหน้า
บรรยากาศเจอกัน ตีของบอกกล่าวก็อืม โอ้ย เมมหมดแล้วเว้ย เมมเต็มแล้ว พระอาทิตย์กำลังสวยนะเดี๋ยวนี้
อย่างนี้มึงก็ต้องเปลี่ยนเมมไปเรื่อยใช่ไหม
เอาก็มันทำเมม
ถ้าสมมุติว่าจะเป็น
เออ
ยาวๆก็ต้องหาเมมอื่นมาเปลี่ยน
แต่นี่มันได้ประมาณสี่ห้าชั่วโมงไปเด้อันหนึ่งเราก็ถ่ายไม่ถึงขนาดนั้นบางที มีกี่ทริปมีสามทริปอยู่ในในนี้น่ะ
เอาเป็นอย่างนี้
อ๋อ
มันมีอะไรอ่ะ
เกาะดอนแก้ว
อ๋อ
นาน้อยนาคา
ไม่มีอะไรมีแต่
สาธุ
โอเคครับพี่
กลับเลยนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
อ๋อนี่ก่อนดอนแก้ว
สาธุดอนแก้วดอนโพ เราเลี้ยวมาดูแล้วก็
เละเทะ
ใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่มาก
แบบบึงแบบ
เราตั้งใจกลับ
ไม่เรียกคือเขาเรียกว่าทะเลสาบแล้วคือใหญ่มาก
มาเลยครับ ขอเสียงคนไม่เหนื่อยหน่อยครับ
ไม่เหนื่อยเลยหิว
ใครไม่เหนื่อย <laughs> หิวใครเลยเสียงคนไม่เหนื่อยไหม
หิว นี่หิว
ใครพักบ่อยกับเพื่อนลงอันแรกนะ
ฮะ
ใครพักบ่อยกับเพื่อน
เนี่ย
<laughs> เอ็มกว่า